ให้สร้างความดีงามชวนญาติน้องเพื่อนพ้องทั่วทุกเขตคามสร้างบุญปิติสุขลำช่อมสายบุญธรรมด้วยความปรีดามาหาการละทานสืบสารพระศานสนารวมสร้าง 土啊，汤。 ทั่วไทยบุญแพ่ไปส่องใจทั่วกันกะทินนาทานเบิกบานปลื่มใจสุข,ขีสามคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปีแต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมากมากปลื่มสุดใจชัวรจนมิรันงสามหม่นบาทรุ่งเรื่องทั่วไทยเป็นศูนย์รวมใจให้ใจของเราสุขสาย สิบสารห้าพันปีบุนนี้ยังอยู่ภาะทินที่เราถวายประสาทแผ่ไกลไปอีกแสนนานถึงพระนิพพาน